สวัสดีทุกคนวันนี้มาอยู่กับเกม RoV ในโหมดแข่งรถโอเคไป
เขาไปโรเวที
ไม่พูดมากครับเริ่มเลย เป็นนะครับซึ่งตัวที่กูเล่นเป็นก็คือคิวเลนนะครับทุกคนนะ เอ้ยคิวเลนกับแพนด้าตัวไหนเร็วกว่ากันนะ
Stop at nothing.
มีแพนด้าไหม มีตัวอะไรมีคิวเลนไหม อ๋อแพนด้ากว่าแพนด้านะ
Real heroes eat three square meals a
ชอบแพนด้า ป่ะ นี่อ้วนพริ้วตัวกลมดิกแต่อ้วนพริ้วนะครับน้องๆทำไมหรอ หมัดเมาอะครับทำไมหรอขอบตาดำๆนะ
เอออย่าลืมติดตามช่องโรเวที
เฮ้ยมึงมีตัวไหนบ้างมึงมีตัวไหนบ้างอะ
กูไม่มีตัวนี้เลย
ไอ้เหี้ยกูดูหน่อยนะ
เอ
เอ็นโซ่เอาไว้ดึงไอ้เหี้ย
เอ้ยอันนี้เอาไปลอกบ่
ไม่ช่วยเหี้ยอะไรมันล็อกได้คนเดียวไงอเลเตอร์ล็อกได้คนเดียว
ลอกที่ อันนี้เนาะ
นั่นแหละตูเรนมี skill dash skill เดียวไงไอ้เหี้ย ในกีหน้าจอหันนิดนึงอ่ะขออภัยครับโอเคไปอยู่ในเกมกันเลยไป เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนดีพ่อมึงไงสัสโอเคมาเรามาอยู่กับแพนด้าผิวกับแพนด้าอ้วนกลมดิกนะครับเต้นไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับเปิดไปมากูขี่รถแล้วขี่รถมาเยี่ยมาเร็วๆไอ้เหี้ยกระโต พ่อมึงอ่ะ อย่างงี้เหี้ยอะไรสัตว์ โอเคมาโอเคเหี้ย ปึ๊บไปได้ไหมได้เอ้ยได้โอเคไปโอ้มาสวยมากสวยมากไอ้เหี้ยสวย
เร็ว
มีซ้ายไปก่อนไอ้เหี้ยกระตุกชิบหายเลยสัตว์โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย บอดี้เอ้ยนี่ร่างกายแข็งแรงไง ร่างกายแข็งแรง
กูเห็นทาง
โอ้ไปไม่ได้เฮ้ย มา นี่ มาไอ้เหี้ย ดิฟ
เร็ว
teleport มาแล้วนี่ไง
เร็ว
กูรีบแล้วเร่งสุดแล้วได้เท่านี้
เร็ว
ปึ๊บนี่ไอ้เหี้ย stun เย็ดแม่
2
มา
1ไป
เฮ้ยมาเราก่อนนี่เอ้ยรอดสวย นี่แหละโอ้โหมา teleport เรามากเลยอู้เราชนะแน่นอนเว้ยเชื่อกู
ไปแล้วบ๊ายบาย
เราชนะแน่ๆเอ้ย โอ้โห รัวๆเลยมา เอ้ยนี่แหละ บูทนี่ไงเอาเหี้ย stun เย็ดแม่โอ้โห ดูทุกคนดูมันทำ โอ้โห ไอ้ body แข็งแรงร่างกายแข็งแรงครับร่างกายแข็งแรงดื่มนมโฟมด
โอ้แม่
เรียบร้อยมึงโดนมากูยิงกันไปแล้วโอเคโอ้โหเราอยู่ห่างมากเลยตอนนี้ มาเร็วโอ้โหชนะแบบขาดลอยทุกคนดูดิ
ชิวอะครับ
ชนะแบบขาดลอยเลยโคตรขาดเลยทุกคนดูดิ
ก็ชิวอะเนาะ
โหน่า จะได้เข้าเส้นชัยคนเดียวหรือเปล่ามา เฮ้ย10 วิ เข้าเส้นชัยคนเดียว
เอา 17
ไม่มันน่าจะมีคนได้เข้าเส้นชัยอยู่กี่คนนะ
เฮ้ยแล้วมันรีบกลับมา
เฮ้ย 5 4 3 2 1 0เฮ้ยเข้าเส้นชัยคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหระดับเดียว
โอ้ สุดยอด
ต้องระดับนี้เท่านั้นทุกคนโอ้โหสุดยอดไปเลย เราทุกคนวันนี้เราจะแข่งรถหยาบๆเลยนะครับทุกคนนะไป อยากได้ชัก ที่หนึ่งนะทุกคนจาก3-4 ต่อรอบนะครับทุกคน
ไป
โอ้ทุกคนเมื่อกี้แม่งมีคนไอ้เหี้ยตัวเหี้ยแม่งไม่ กดกันเหี้ยมากูได้ไปได้แล้วทุกคน
ซูเปอร์
ผมมีกับซูก้า2ตัวกันนะทุกคน
คลิกแรกกว่าเพชร
ซูก้าดีแล้ว ไอ้แต่เราจะตัดเข้าเกมมาเลยนะทุกคนอย่าขี้เกียจพูด กันแล้วนะทุกคนนะมาอยู่กับแพนด้าพิวโอ้โหเต้นนะมีการตรงมีการเต้นด้วยระวัง3 2 1ไปเฮ้ย อุ้ยเหี้ยโอ้โหดึงกูอู้เหี้ยนี่อีฉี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  มามึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนโอ้ยเหี้ยโอ้อีฉีมึงเป็นที่อะไรวะ เฮ้ยโอเคนะโอ้ยฉี่มึงโคตรกวนตีน
ไม่ขาดเลยเพชร
โอเคมาเหี้ย พุ่ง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  โอ้โหมึง มาเร็วเอาติดโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้วตรงนี้รืน โอ้ยเหี้ยอีฉี่มึงโคตรเกลียน ผลักกูหาพ่อมึง
เก็บ
สัตว์แพนด้าแพนด้าแพนด้าด้านหน้าแพนด้าด้านหน้า โอ้โหกูไม่โดนไม่โดน มาเร็วๆเหี้ยมาในตัวบูทในตัวบูทในตัวบูท
ไปเร็วๆ
ไอ้เหี้ยมันขาดมันขาดไม่ขาดเอ้า สัตว์เกือบไปแล้วไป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 ขึ้นมาแล้ว เออนั่นแหละสวยสวยสวย
แต่ว่าแย่จังวะ
สวย สวยสวยสวยมากสวยมาก เราที่หนึ่งเราที่หนึ่ง มาอีนั่นมันวิ่งอ้อม เออเจอกู โอ้แพนด้าแพนด้าอีสัตว์แพนด้าเหี้ย โอ้แพนด้าเรียบร้อยมึง โอเคไปไปเดี๋ยวกูจะใช้รถเดี๋ยวกูจะใช้รถ3 2 1เดี๋ยวข้ามไปกำแพงเฮียนี่ก่อน
เหี้ย
มา มาเออแล้วแหละ ขาดแน่นอนเจอกูขาด
เหี้ย
กูขาดแน่นอนไอ้เหี้ยนี่มึงเอาไงไอ้สัตว์ดอกสัตว์เออมาสวยสวยสวยพอดีเวลาทันพอดีเวลาแป๊บ ไอ้เหี้ยสวยมากไอ้เหี้ยปึ๊บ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  ปึ๊บไอ้เหี้ยเอ้าโอ้โดดติดไอ้เหี้ยโดดติด ไอ้สัตว์ไหนเหี้ยมึงมาไง teleport มาใกล้จะได้แล้วใกล้จะได้แล้วมาตีตังมาเร็วเร็วเร็ว เร็วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเด็ด
เร็วเร็วเฮ้ย
มาแล้ว
โอ้โหไปไปเอ๊ะหาที่หนึ่งแล้วทุกคน
รอบที่สองกดได้
ที่หนึ่งติดต่อกันสองรอบแล้วล่ะครับทุกคนนั้นนะครับนอนๆ
เออเยี่ยนี่เพื่อน
โอเคที่หนึ่งติดต่อกันอีกแล้วโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลย
ต้องอีกตาหนึ่งนะ
มาอีกสัก3รอบแล้วอีกรอบนึงนะโอเคเพื่อเป็นการการันตีว่าพวกกูนั้นโหดแค่ไหนทุกคน
แล้วผมก็จะไปลงไหน
มากันอีกแล้วนะเราตีสาเราจะเล่นตัวอะไรดีวะ นี่เอาคิงแนกคิงแนกคิงแนกสองตัวแม่งเลย นี่ไง
ไม่มีสกิลมันไม่มีสกิล
แล้วไงอะครับแล้วไงอะครับทำไมอะ
กดเหมือนเดิมครับทุกคน
แล้วไงอะครับ มาเราตัดดีกว่านะครับขี้เกียจพูดนะครับตัดแม่งเลยปึ๊บ เอาละตอนนี้เราก็มากันแล้วกับคิกแนกตีลังกาดูโอ้โหเฟี้ยวเลยทุกคนดูดิ เอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยสตันกูสตันกูเจ็ดแม่มึงเอาไงมึงเอาไงมา ไอ้เหี้ยเร็วเร็วไอ้เหี้ยลม ปืมปืมเร็วมึงช้ามึงช้า มึงช้ามึงช้า มึงช้าไอ้เหี้ย มึงช้า
อยู่ไหนวะ
ตรงหน้ามึงข้างหน้ามึงไอ้เหี้ยไกลจัดเลยบอกตรง นั่นแหละ มา โอเคไปอย่าเพิ่งไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งใช้ มา ปึ้ม
ไป
มามีรถแล้ว
ไป
มาไปได้เหี้ย
ไปเร็ว
เอ้ยไม่โดนกูไม่โดนกู
ไปเร็ว
อี
ได้ต้องมาหนี
มาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ไงมาเอ้ยลงรถคือรถโอเคโอเค
กู
โอเค โอเคแพนด้าถึงมันจะเข้าที่หนึ่งแต่เราเข้าพร้อมกันสองคนไงเราน่าจะไปได้ก่อนมันอยู่ ยังไงเราก็ได้ที่หนึ่งเลยนี่ไง teleport ปึ๊บ skill กูมาละ
แพนด้ามันกวนเรา
skill กูมาละมาไอ้เหี้ยมาเหี้ยโอ้โหเหี้ย stun โคตรนาน เหี้ยโอเคมากูได้ teleport ปึ๊บนี่ไง
เฮ้ย เลยเลย
นี่ไง
เอ๊ะ ไปแล้ว
ตุ้ม <laughs> สะใจเฮ้ยมันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวก้า
หมดแล้ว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 หมดนี่ <laughs> สะใจสะใจกูสะใจมากๆตอนนี้ไอ้6
เฮ้ย
5 4 3โอ้ยเหี้ยกูโดน2ครั้ง เอาเว้ยปิดทาง เหี้ยอย่ามาขึ้นอย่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 ามาขึ้น มึงเข้าเลยเข้าไปเลย
เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วไปเลย มีรถไหมมีรถไหมมีรถไหม
เร็วๆไปตัดซูก้าก่อน
มีรถไหมเอ้ยสวยสวย เราเข้าพร้อมกันสองคนเราชนะ เชื่อกู ไม่ว่าเราชนะแน่นอนเว้ยรอบเนี้ย
อันดับ3 โห
เพราะว่าเราเข้าพร้อมกันสองคนไง
กูได้
อ่ะ นั่นไงกูบอกแล้วไม่เชื่อกู เหี้ยแพนด้ามันไปที่3เห็นไหม โอเคจบไปแล้วนะครับทุกคน เอาแล้วทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับกูด้วยนะครับและก็นะครับอย่าลืมนะครับที่จะไปติดตามนะครับเพจ APC นะครับทุกคนนะครับผมจะสตรีมโง่ๆเลยนะทุกคนโอเคอย่าลืมติดตามนะโอเคไปละบาย
ไป
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。